เรามาเล่นล้อหลักล้อหลัก ล้อหลักล้อหลักล้อหลัก เรามาเล่นด่านออฟปี้เวอร์ชั่นอะไรดีครับ คนทุกคน อยากให้อะไรดีนะ เราจะลอง กับ เรามา เล่นกันนะ เรามาเล่นกัน ออฟบี้อะ มาเราลองมาเล่นกัน อยากให้ผมเล่นออฟบี้แบบไหนก็คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวไปหาให้ เรามาเล่นโรงพยาบาลกัน จางลองความแน่จริงที่จาก ไรว่าฉัน เฮ้ย กลับมาแล้ว อ้าว ไม่บอกล่ะ เนาะ ไป ให้นายอย่าโดนเชียวนะ โดนชี้นายไม่หวังโอ้โห เป็นเหมือนไอ้เจ้านั่นเลยอ่ะเนี่ย คน นี้ ฉันไม่เป็นอะไรหรอกเนาะ นี่ฉันนั่งรถเข็นนะเอา checkpoint เดินข้ามมา เอ๊ะถกเชียวเดี๋ยวเป็นเจ้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวเป็นหนูเจ้านี่นะ โอ้โหอะไรเนี่ย โรงพยาบาลบ้ามีมีด แค่โดนไปมีดก็ตายแล้วนะครับจังหวะนี้ ตายนานด้วยไง มาดูงานบ้านโรงงาน อะไรนะโรงพยาบาลมี มีด เอามาทำไม ไส้ เพื่อนระวังนะ โอ้ยหัวล้วน โอ้โหหัวหลุดเลยนะครับ ยังไงอ่ะ เล่นยากจัง checkpoint ก่อนแล้วกัน อะไรวะอะไรวะนี่เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรอ่ะ ไปดิไปดิ อุ๊บ ฮะ ผมไต่ไม่ได้อะทำไมเพื่อนเขาเป็นสไปเดอร์แมนอะ ทำไมก็ได้ กระโดดกระโดดกระดงกระดง แดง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  อะไรอะ ไอ้ เรามาอยู่ในปากไอ้ เรามารู้สู้ปากมันสิ โอ้ยมันกินอะไรเข้าไปเนี่ย โอ้โหอย่าให้โดนเชื้อนะเนี่ย เพื่อนนายไม่รอดเหรอ เนี่ยสเต็ป เออ เนี่ยนายเข้ามาในนี้เลยเพื่อน อ้าว มันไม่เปิดให้อ่ะ เปิดให้หน่อย นี่ไอเนี่ยมันคือลูกอะไรอ่ะ เออ มันโดนนะครับทุกคนต้องเข้าใจกันเอา แล้วก็ช้าด้วยไง จังหวะนี้ กระโดด อะไรอ่ะโอ้ยอย่ามาบังอย่ามาบังครับอย่าแพ้เดี๋ยวแพ้ ปุ๊บ ชิบ เราจะได้ ชิบ ได้แล้ว อะไรเนี่ยเพื่อน เธอทำอะไร มันจะมาตลอดเลยเหรอ ตาย โอ้โหเดี๋ยวดูเราเล่นนี่เล่นแบบนี้นะเนี่ย มันเล่นไม่เป็นเหรอ นี่เห็นไหม เออโทษทีอุ้ยเนาะ จะเอามาทำไมเนี่ยเอาเพื่อนไป ชิบชิบ ไป ดีโวป้าปิบอิปส์ อิปส์ เอีย นี่เขาฟันแน่เลย อะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะไวมากอ่ะ เหมือนต้นไม้อ่ะครับ อ้าว เป็นตัวสีเหลืองอ่ะ อ้ายเนาะอูสิบลีสิบปี อะไรอ่ะ ฮะมันอุจจาระเราออกมาเหรอ โอ้โหเนาะ ไปทางไหนครับ เนี่ย โอเค ไปกันเลย โอ้ no ทำไม ที่นี่มันดูโหดร้ายกับเราจัง มีคนถึงด่านที่เราไหลกันบ้างโอ้โหเราถึงด่านที่10ไม่ต่างกับเพื่อนเลย เฮ้ยด่านลาวาเหรอ โอ้ด่านนี้ กำลังจะบอกว่าด่านนี้ง่ายเลย อ่ะฉันหลับแล้วฉันนอนหลับฝันดีแล้วไง <laughs> จังหวะนี้กระโดดนี่ไม่ดูใครทำได้เอ้ยเกือบตายเลย ฮะอันนี้คืออะไรวะ ผมกดอะไรอ่ะเนี่ย ร้านฮะไม่ใช่ ไปเราไปเล่นกันดีกว่า รีบบ้านไหนเนี่ย เปิดประตูทิ้งไว้ ไปต่อดีกว่า ไปสตัน เช็ค กระดูกคน กำลังเขาเรียกว่าอะไรนะเอ็กซเรย์ครับ อะไร ตรวจร่างกายเหรอ มีคนกระดูกหักสันหลังอะไรหรือเปล่า ไป เอาผมโดนน้ำมันอ่ะ เนี่ยไม่เป็นอะไรเหรอ โอเค แต่ข้างล่างนี่ เราจะตกลงไปเลยนะ เลเซอร์กันคาบาร่าแมนทุย อะไรอ่ะเนี่ย เอ้า นึกว่าถ้าโดนแล้วเราจะตาย ไปกันเลย เล่นให้จบนะครับ อะไรอ่ะ เป็นเลือดอีกแล้ว พอเรา checkpoint มันก็จะมีอะไรกด อะไรอ่ะ ไม่เป็นไร นี่เรามากระโดดกระโดดกระดึงกระดัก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  ไม่เป็นไรครับเราไม่เป็นไรอันนี้เหรอ หรือเปล่า อ๋อใช่แล้ว เฮ้ อ๋อฮะ อะไรเนี่ย โอ้โหเป็นน้ำลายเอเลี่ยน เป็นน้ำลายเอเลี่ยน ที่ผมดูนี้ เดียวก็ไม่ได้ ใช่ใช่ใช่นายโดนไม่ได้ โอเคนะ ตั้งใจเล่น นายต้องไปให้ถึงนะ ไม่งั้นนายจะแพ้แน่ อะไรเนี่ย โอ้โห รู้ว่าไม่มีทางให้ ไอ้เจ้าคน นายเสียชีวิตอ่ะ ตู้กดน้ำเมื่อกี้ผมยังเห็นก่อนหน้านี้อ้าวเราไม่ตายได้ไง เราจะจบได้ยังอ้าวปิดด้านอีกโอ้ยเนาะ แล้วมันจบด่านที่24เหรอ ไอ้หวย ไปดิ โอ้ยเนาะอะไรก็ไม่รู้ มันมีกี่อันเนี่ย
คิวนี่มันต้องเสริมหน่อยหนึ่ง
มีกี่อันอะ โอ้บันไดบ้า โอ้โห ยังมีอีกเหรอ19แล้วอะไรอ่ะ ฮะ มันสูงขนาดนั้นเลยเหรอ ให้บอกไททันดีไหมเนี่ย
เอามีตังค์
ชิบ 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 โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ขาย
เอ้ยหวัดดี
เปิดลำบาก
เราห้ามผ่านเอ้ยเราต้องผ่าน เรามาเล่นกันต่อ ชิบโอ้
ไหน
ง่ายได้
มีใจ
โอ้ย
โรงพยาบาล
ไม่น่าพูดเลย อะไรเนี่ย ไม่เสียวเขาหยิบเสียวเป็นอะไรกันอะ
38
ทำไมเขาต้องไปติดตรงนั้นด้วย
ว่าย้ายไปโรงพยาบาลไอ้ก็โอนให้เสร็จ ไอ้ไปรอที่โรงพยาบาลเจ็บ
อะไรนี่ สูงมากเลยนะ
ผมซาช่วย
อ่ะ
ไอ้ไปว่าโรงพยาบาล ว่า นั่ง
ย้ายมาเหลือตรงไหน ฮะ ย้ายมาถึงตรงเนี้ย
นอกหลา
โอ้โห เก่งจริงๆเลยนะผมเนี่ยโอ้ ตกด้วย
กินนั่นน่ะ
ไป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  เราสามารถปีนตรงนี้ได้ไหม โอ้โห
ไอ้ก็เอาเปอร์เซ็นต์ไง
ฉันอยากปีนตัวนาย
เดี๋ยว ยังเบี้ยไอ้ยืนยันเบี้ย
ฉันขึ้นไม่ได้
นี่ส่งของมา
เนี่ยเราก็กระโดด เอา วี อะไรอ่ะโอ้
เน็ตอยู่นี่
กระโดดไม่ได้ครับ ผมอยากได้ของขวัญแล้วอ่ะ มันท้อเลยมันท้อ
ไปเปอร์เซ็นต์ว่าไอ้
อ่ะ แต่ตอนนี้ถ้าเราแพ้นะเราไม่เล่นละ
ทำได้อย่างกับ
ถ้าแพ้แล้วกัน
ถ้ามันได้เรื่องได้หัก หักเรื่องแต่มันเป็น
จะไม่กระโดดละ เดี๋ยวเจอเวรชะตากรรมโอ้22ฮะ
โอนเลย
22อ่ะ
หนักเกิน
เนี่ยก็23อยู่นี่
น้อยก็น้อย อย่างเท่า
ทำไมเขาถึงแพ้24อ่ะฮะ24บ้านไหนวะ ได้ยังไงอ่ะ
ม่วน
เดี๋ยวไปนึงออกก่อน
ม่วน
อะไรอ่ะ เอาไปนู่นอ่ะ ทำไม
เนี่ย มาได้เอาฮื้อ
อะไร อ่ะ
เขายืม
ไปไหนวะ ก็นี่23อ่ะ แล้ว24ไปไหนอ่ะ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ไม่ได้ตั้งที่ไม้หวาน
เอาละ ก็ง่ายนี่ เป็นไง เรากำลังมา ได้ชนะแล้วเหรอ เราเจอเจ้าบอสยักษ์ครับจังหวะนี้ตอนนี้ก่อนมันกำลังจะมากินเรา
ขอตั้งฮื้ออย่าพอมาอุ้มมาปาก
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
หาเงินง่ายก็
ปลาเจ้าก้อนนี่ อ้าย มันจะมายิงเรา
ค่าหอแฮมค่า
ต้องยิงมัน แต่
3,000ถึง
มันมาแล้ว เราไปทางยิงมัน
ต้องว่าอย่างมันจะรอดอ่ะ
ยิงมันเฮ้ยเราเกิดแต่ตายแล้ว
ง่าย
มันตายแล้วเหมือนกันปับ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 เฮ้ยมันเราจะโดนมันยิงไอ้
นี่มัน เออ ปาก
ทุกคนไปเลยไปเลยไปเร็ว ยิงมัน โอ้โหชาวชัวแบบยิ่งใหญ่มาก อุ้ยจะตายแล้ว ปับ ไอ้ก็ไม่ชูไหลนี่นา โอ้ ไม่นะ
เดี๋ยวมารับลงดึงแล้วนี่
ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวไปนอน ฮะ เนี่ยนะ ถ้าจบแล้วอะ
ผมนอนด้วย
ไปในลิฟต์ เจอเลย ว้าว checkpoint เลย สวัสดีด้วยนะครับ ผมผ่านมาแล้ว โยดีใจมาก เราก็ซบกันเบียงแล้วนี่นะ โอ้โอ้ บาย